ผมกลับเข้าป่ามาในวันนี้ ผมมาเจอกับร่องรอยของวัวป่านะครับทุกคนอาจจะเป็นวัวหรือกระทิงสองสัตว์สองชนิดนี้เนี่ยแหละนะครับ ทุกคนมาดู นี่เหมือนจะเป็นขี้ของสัตว์ขนาดใหญ่นะ แล้วก็นี่ก็คือร่องรอยที่เขาได้ทำไว้นะครับ ไม่ได้มีแค่นี้นี่ก็มีอีก ผมจะบอกว่ามันหาดูยากนะครับ ทุกคนนะแบบนี้ร่องรอยสัตว์เยอะขนาดนี้นี่อีก เพราะว่าอะไรเพราะว่าวันนี้ผมจะกลับมานั่งกระต๊อบหลังนี้นะครับ แล้วก็กระต๊อบหลังนี้เนี่ยอยู่ในใจกลางป่าลึกครับทุกคน นะดังนั้นมัน วัวจากในหมู่บ้านมันไม่มีทางที่จะขึ้นมาถึงอะนะถ้าไม่ใช่วัวป่านะครับ โอ้โห เป็นหน้ากองเลยทุกคนดูดิ ลาบไปหมดเลยนะครับ นี่ก็เขามาสร้างไว้ในใจกลางป่าลึกนะครับ ทุกคนนะ ไม่รู้ว่า วัวเนี่ยมันมาจากไหนกันนะครับ อาจจะเป็นวัวป่าครับ นี่ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ย มันอยู่ไกลจากหมู่บ้านนับร้อยลี้นะครับ ทุกคนไม่มีทางที่เขาจะเอาวัวมาเลี้ยงในป่าแบบนี้พี่คิดว่าใครจะเอาวัวมาเลี้ยงในป่าแบบนี้ นะครับ ถ้ามันไม่ใช่วัวป่า นะดังนั้นผมคิดว่าฝูงวัวป่าฝูงนี้น่าจะมี เกือบ20ตัวนะครับผมดูจากร่องรอยแล้ว ดูจากรอยขี้อะไรแบบเนี้ย น่าจะมีเกือบ20กว่าตัว เกือบ20ตัว ไปตอนนี้ผมเริ่มกลัวแล้วนะครับ เดี๋ยวไม่รู้ว่ามันจะกลับมาอีกหรือเปล่า แต่รอยขี้วัวเนี่ยน่าจะผ่านไปได้วันสองวันแล้วแหละ ไม่รู้ว่าวันนี้วัวมันจะมาทางนี้อีกหรือเปล่าไง เนาะ ดังนั้นเรารีบขึ้นห้างดีกว่าเพื่อความปลอดภัย ขี้วัวติดวะ ไม่ใช่นะ มันน่าจะเดินลงไปทางเนี้ยวัว ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนว่ายังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับ โหทุกคนครับ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันเก่าแล้วก็ใกล้จะผุพังแล้วนะ เราขึ้นก็ต้องระมัดระวังนะครับผม โอ้ย โอเค ยังได้อยู่ครับทุกคน ดูดิ แต่ว่าพื้นมันก็เริ่มที่จะผุพังแล้วนะ ก็ต้องเหยียบระวังระวังนะ ดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็เขียวขจี ป่าสวยสดงดงามมากๆเลย นี่ก็เป็นความดิบความอาถรรพ์ของป่านะครับทุกคนนะ ดิบเถื่อนดีมาก เขียวขจีดี ปลอดภัยอะไรพี่ เห็นไหมนะขี้วัวป่านะครับผม ถ้าอยู่ด้านล่างอ่ะผมเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย โอเค โอ้หลังคาก็จะพังแล้วตอนนี้ เดี๋ยวผมผูกเปก่อนนะ ที่ผมต้องผูกเปเพราะว่า พื้นเนี่ยมันกรอบแล้วพี่กลัวเหยียบลงไปแล้ว หักลงไปเลยนะครับผม ก็ต้องผูกเปกันไว้หน่อย ให้เปรับน้ำหนักเรานะครับ ผมลุ้นมากพี่มาดูกันว่าวันนี้เราจะเจอฝูงวัวป่าอีกหรือเปล่า ถ้าเจอนี่โอ้โหถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์เลยนะพี่นะ ดูจากรอยร่องรอยขี้เนี่ยน่าจะมีเกือบ20ตัว นะครับ แต่อยู่ข้างบนก็ถ้ามันมาก็ไม่ต้องกลัว มันขึ้นมาไม่ได้อยู่แล้ว ทุกคนได้ยินไหม เหมือนมีนกชนิดหนึ่งนะพี่นะนกที่ปากมันแหลมๆอ่ะ มันเอาปากเจาะไม้ตอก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  เมื่อกี้ได้ยินเสียงมันปากมันเจาะอยู่เสียงดังมากเลย มันน่าจะเจาะไม้ไผ่ เพื่อที่จะหา ลูก เขาเรียกว่าอะไรพี่หนอนรถด่วนกินนะครับผมนะมันเจาะเสียงตอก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  คิดว่ามันเจาะหาลูกหนอนรถด่วนกินนั่นแหละ ดูได้ยินเสียงแล้ว ได้ยินปะ ตรงนู้นวิวดีนะ ผมก่อไฟไล่ยุงดีกว่าครับ อุ้ยมียุงมีลิ้นอยู่นะ เพราะว่ามีขี้วัวป่าเพิ่งขี้ไปอ่ะ ใต้ห้างอ่ะดังนั้นพวก แมลงเล็กๆมันก็จะมาตอมขี้นะครับผม นะเราอยู่ด้านบนนี้เราก็โดนแมลงตอมไปด้วยนะครับก่อไฟไล่มันดีกว่า เสียดายอากาศเย็นสบายมากเลย ฝูงวัวนี่ไม่น่าผ่านมาขี้แถวห้างเลย ทำเสียบรรยากาศหมดเลย หรือว่าผิดที่เราเนี่ยมาสร้างไว้ในป่าทำไม <laughs> ทำไมไม่สร้างไว้ในบ้าน เสียงเคาะเนี่ยไม่ นกตัวนี้มันเคาะไม่เสร็จสักทีพี่ ดังตั้งแต่ผมเข้ามาแล้วก็ยังดังอยู่ แปลกดิ มาทานข้าวกันครับทุกคนครับ วันนี้ผมซื้อโจ๊กจากตลาดมาด้วยนะ นี่ โอ้โห30 บาทครับทุกคนได้เยอะอยู่นะ โอ้อากาศเย็นดี ผมก่อไฟ จนไฟมอดไปแล้วนะครับก็ไล่ยุงไล่ลิ้นไล่แมลงได้พอสมควรเลย หอมมาก นี่ใส่ลงไปเลย ว้าว น่าทานสุดๆ ตามด้วยพริกป่นครับ อ๋อพอตีเจอเห็ดไหมครับ อืม เมื่อกี้มีชาวบ้านผ่านมาทางนี้นะครับ คิดว่าน่าจะมาหาเห็ดครับ มากันสองคน นะ ผมก็ถามเขาว่าเจอเห็ดไหม เขาบอกเขาไม่เจอ น่าจะเพิ่งกำลังมาหาเห็ดนะครับ มาเดี๋ยวผมกินโจ๊กผมต่อดีกว่า อือหือ อือหือ รสชาติอร่อยมาก อือหือ เข้ากับบรรยากาศสุดๆเลย ตอนนี้ผมลงมาจาก บ้านต้นไม้แล้วนะครับกำลังจะปิดคลิปนะ ผมแหงนกลับไปมองครับทุกคน เห็นเหมือนบางสิ่งบางอย่างนะพี่นะ เหมือนจะเป็นเด็กเกาะอยู่ด้านบนหลังคานะครับ ใช่ปะ โอ้ย แล้วตอนที่ผมอยู่ด้านบนผมมอง ผมก็ไม่เห็นอะไรนะ หรือว่าผมไม่ได้สังเกตเนี่ย อาจจะมีการทำของทำคุณไสยอะไรนะครับณ บ้านต้นไม้แห่งนี้นะ แล้วก็สภาพเนี่ยไม่มีคนมากันเลย ไม่มีคนมาถ่ายคลิปถ่ายอะไรกันเลยนะครับ มีแต่ร่องรอยของ ฝูงวัวป่านะครับผม กระต๊อบร้างแบบนี้เนี่ยอาจจะมีการทำคุณไสย เอาไว้เฝ้าของนะพี่นะ เหมือนการเลี้ยงผีเลี้ยงกุมารไว้เฝ้าของ บางสิ่งบางอย่างในกระต๊อบ นะครับ หรือว่า อาจจะเคยมีหมอผีมาค้างแล้วก็ลืมเอาของกลับนะครับผม ก็คิดดูพี่กระต๊อบตรงนี้มันอยู่ตรงป่าดิบนะครับผมนี่ ป่าลึกนะครับ คิดดูก่อนว่าผมจะกลับมาณที่แห่งนี้อีกหรือเปล่านะครับ นะก็ยังไงคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แหละครับทุกคน โอเคผม ตกใจเหมือนกัน โอเคพี่ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะก็คลิปหน้าผมจะพาไปไหนก็รอติดตามชมกันนะครับ นะบ๊ายบายครับ